ลูกปลาแม่ง อะไร
ไม่ติดเลย
ไปไหนลูกนะ ว้ายตายแล้วใครวะ
ตายเลยตายจบเลย หายหมดเลยโอ้โห
ใครวะ คอย อะไร จบ โอ้ตาย ตายตาย ติดเมย์ด้วยนะ ใช้ได้ รอให้ยืนกว่านี้อีกเดี๋ยวก่อน อะไร ติดยืนเกี่ยวว่าอีก โอ้ เล่นอะไรนะ
มันเป็นอะไรนะ
นั่นเอาอีกแล้วเฮ้ยเล่นอะไรอีกแล้วนั่น โอ้ของเล่นเยอะสไลด์นะ โอ้โหภาคเหนือ
ภาคเหนือมาแล้ว มาแล้วครับกังหันภาคเหนือ โอ้โห แจ๋วเลย
หมุนหมุนหมุนกี่อันวะ
อะไรอะทองอภิบกังหันทองอภิบไง โอ้ โห
เฮ้ยไอ้ผาจะถึงฝั่งนี้แล้ว เอาแยะ ทำอะไรมาเสียเที่ยวพวกมึงไอ้เนี่ย มาเสียเที่ยวยิ่งหายเลยเนี่ย โอ้ตาย
หวีดไหมงั้นอ่ะ
ว้ายทองกระพริบเลย
โอ้ ทองอภิบ
เฮ้ยมีแต่ทองเฮงแกพวกมึง อย่างนี้ดี
เอาอัดเข้าไว้
ไม่ติดเลย เฮ้ยไม่ใช่ละคนละอย่างนะคนละอย่างละ หลังมาออกมาเป็นจุด เนียงไอ้
ไฟมันเนียงมาแล้ว
หมดแล้ว
พอหมด นิดเดียวเอง
มีซ้อนวงไหนด้วย ดังดี โคตรดัง เกิดด้วยทองกระพริบ โอ้ยเหี้ยว่าง โอ้ยน้ำเงินแม่ง รำคาญเอฟเฟกต์มัน เหลืองเฮ้ยเหลืองติด เหลืองน้ำเงินเขียวว้ายหายหนึ่งแล้วไม่เป็นไรไม่เป็นไร ลองกระพริบดิกระพริบ ใส่กิ้ง เขาเป็นกรรมฐาน โอ้ยเหี้ยตะเกียวมันถังว่ะไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยแม่งถัง
เดี๋ยวก็เดี๋ยว
400 ลูก เอา ไอ้เหี้ยมันได้ ปีนี้แม่งมาโหดเลยที่หาย ใหญ่ อ่างทอง โอ้ยแต่แม่งเขาเปลี่ยนมาแจ๋วเลยว่ะ
เดี๋ยวเบรกอย่าง
เออ หน้าหกหน้าแปดว่ะ